สวัสดีค่ะป้าแง้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาติดตามแนวทางความฝันกับป้าแง้มอีกคือเก่าเนาะ FC เนาะหลังจากงวดก่อนๆเนาะป้าแง้มเนาะให้62ออก 61ค่ะ
อืม เออ
มารอบนี้ก็มาติดตามป้าแง้มอีกคือเก่าค่ะ คนดวงเฮงเนาะหมานเป็นประจำค่ะ ตัวเลขก็คือว่าเนาะคุณป้าเนาะมีหลุดมีเข้าเป็นธรรมดาเนาะ
มีรถมีเขาแต่ว่า
ค่ะ แต่ว่าส่วนมากนี่เข้าเด้เนาะแต่ว่ามี
ว่าเขาก็บ่ใครถือว่าซื้อเจ้าของซื้อบ่ถือได้ล่ะ
ค่ะมีรอบวังหันเนาะป้าแย้มเนาะออกลงแต้มหนึ่งเนาะให้ 62ออก61ค่ะ
อืม อืม
คือจังหวัดฝันเห็นสร้างนั่นคือกันเนาะป้าแย้มเนาะค่ะ
อืมแม่น
มารอบนี้ก็มาติดตามให้ FC คือเก่าเนาะฝันว่าจังไดเว้าให้ FC เฮาฟังแหน่คุณป้า
ฝันว่าอัน นี่นะผัวที่ตายไปแล้วเนาะ
ค่ะ
คือพ่อใหญ่บุญน่ะตายไปแล้ว
ค่ะ
บ้านนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้ไปซ้อนเพิ่นไปนั่นซ้อนเพิ่นขี่ทั้งหลัง
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นตายไปแล้วล่ะจังเพิ่นมาซ้อนยามใดก็บ่ฮู้ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์น่ะ
โอ้สอดทางหลังป่าเลย
เออซ้อนทั้งหลังบ้านนี้
อืม
จักเพิ่นตกออกยามใดบัดไปจอดรถหาบ่เห็นบัดไหว่าซั่น
โอ
ไหน้ำเพิ่นน่ะ
้ จักตกเสียออกจากรถยามใด
บ่ฮู้
ค่ะ
บัดนี้ก็ไปนำหามานำหาบ้านน่ะไปหาซอยแหน่ซอยแหน่วะบอกเขาไปหาซอย้
โอ กลับมาบ้าน
กัน กลับมาบ้านแม่ยัดก็ไปหาซอยไปหาซอยเป็นคลองน้อยๆไปเด้เป็นคลองน้อยๆไปบัดนี้ไปเห็นนอนเปียกน้ำอยู่นั่น
ค่ะ นอนเปียกในน้ำ
กับไก่ตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่งก็เลียดออกได้ไก่ตัวหนึ่งที่ตายก็จังบ่ตายบัดเพิ่นก็จ้อยๆจ้อยๆได้บัดก็อุ้มข่อยก็อุ้มขี่ขาบมาเนี่ยเพิ่นก็เอามือกอดคอข่อยเพิ่นก็อะอุ้มขาบมาก็ให้ว่าซั่นนี่อุ้มเอาขี่แล้ว
โอ้ อุ้มคาบใส่หลังมาเลย โอ้ ยขนาดเว้าขนคิงยังลุกเลยป้าแย้มฝันแนวนี้นี่แสดงว่า
อืม อุ้ม อุ้มมาจักมาฮอดไสแต่ว่ามันแจ้งก่อน
ฝันปริศนาฝันสิเป็นเลขเนาะป้าแย้มเนาะเคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่พัดแต่ตายไป
อืม อืม ก็เคยฝันเห็นทีหนึ่งก็แต่ว่ามันออก อันนี้เลขอันพศเกิดเพิ่น
ออกเลขพศเกิด
เออพศเกิดเพิ่นบ่ได้ซื้อหยังว่า
อุ้ยขนคิงลุกเลยป้าแย้ม
บ่ได้ซื้อพศเกิดเพิ่น
ซื้อแต่อายุ
ซื้อแต่อายุ
โอ้แสดงว่ารอบนี้ต้องอย่าลืมพศเกิดเพิ่นนำเนาะป้าแย้มเนาะแต่ว่าเป็นปริศนาตรงที่ว่าเพิ่นไปนอนเกียกน้ำเนาะ
อืม นั่นล่ะ
น้ำหยังป้าแย้ม
น้ำคือจังเมียคือขี้ต้มนั่นก็
น้ำขี้ตมน้ำไหนาเฮานี่บ่
เออ น้ำให้อันนี้น้ำในคลองอะนะมันไหล
โอ
มันสิ้แห้งบ่แห้งแล้วนะ
ค่ะแห้งแน่บ่แห้งแน่พอจุๆจิๆนี่เป็นขี้ตมบัดหนึ่ง
เออนั่นล่ะเออพอจูจูจีจีน่ะเป็นขี้ต้ม
ค่ะ
บัดนี้มีไม้ขวางไว้ไก่เพิ่นมานอนทั้งนี้ก็คือจังมันสิตายมันซักตายแหละแต่ว่ามันวันนี้บ่ทันตายนะ
ไก่ไก่ก็อยู่ทางข้างเพิ่น
เออไก่อยู่ทางข้างเพิ่น
ไก่มีเลือดบ่
ไก่เถิกใหญ่เด้
ไก่เถิกใหญ่เลย
อืมไก่เถิกใหญ่
โอ้ไก่ทึกใหญ่นี่ไก่แต่ว่าไก่บ่ทันตาย
นั่นก็ ไก่มันนอนคือมันตายนั่นล่ะแต่ว่ามันบ่ดิ้นบ่หยัง
ค่ะ แต่ว่าสามี
แต่ว่ามันยังมืนตายอยู่นะแต่ว่ามันบ่ดิ้น
ค่ะ แต่ว่าสามีของป้าแง้มที่เสียชีวิตไปแล้วนี่เพิ่นก็ตายไปแล้วเนาะ
อืม เออมันตายไปแล้ว
เฮี้ยงกันกับไก่เลย
เออเฮียงกันข้างข้างไก่แต่ว่าเพิ่นเอาไม้ขวางไว้อยู่
อืม เอาไม้ขวางไว้อันหนึ่ง
เออไก่ไก่อยู่ข้างหนึ่งไม้ก็อยู่ข้าง
ไม้แป้นปีกนี่บ่ป้าแง้ม
บ่ไม้ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้คือจั่งไม้ไผ่ไม้หยังกลมๆนี่
เออไม้ไผ่นั่นล่ะกลมๆนั่นล่ะ
โอ้
ขวางไว้
แนวนี้สิเป็นจั่งใดล่ะฮึป้าแง้ม
บ่ฮู้แล้ว
คันตีเป็นเลข ป้าแง้มสิตีเป็นตัวใด
ที่ คนตายเนาะ
คนตาย
นี่
ค่ะ
คือฝันว่าจักบ่เห็นคน ฝันเห็นคนตายแล้วก็มันบ่ออกศูนย์จักเที่ยเนาะยัน064อยู่
064
อืม
ป้าแง้มตีให้064
คนตายเนาะ
ค่ะ
ผู้ชายก็เป็นหก
คน ผู้ชายเป็นหก
เฮาก็เป็นสี่ผู้หญิงเออ
ผู้หญิงก็เป็นสี่ ก็เลยเอา064
เที่ยก็สี่เก้าแล้วเนาะ
โอ
เก้าสี่หกเก้าหกสี่เป็นจั่งซี้
้ 064เนาะป้าแง้มตีให้064แล้วก็อิหยังก็ป้าแง้ม
เก้าสี่
แล้วก็94
มีแค่นั้น
064 94ตัดเอาหมุนเอาในนี้
ตัดเอาติ อืม
แต่ที่สำคัญอย่าลืมหันหัวเนาะป้าแง้มเนาะหันหัวเลข6ขึ้นเป็น094ก็ได้เด้เนาะ
แม่น
เพราะว่าในความฝันนี่มีไก่ มีไก่ก็ต้องมีเก้าเนาะป้าแง้มว่าบ่
อืมมีไก่ อืมมีเก้า
และอีกอย่างหนึ่งในความฝันนี่สามีป้าแง้มก็เสียชีวิตไปแล้ว
อืมเสียชีวิตนั่นอายุ53ปีเสียชีวิต้
โอ 53ปีที่เพิ่นเสียชีวิต
บัดนี้พศเพิ่นเกิดนั่นพศเพิ่นเกิดนั่น504
โอ้2504พ.ศ.เกิด แต่ว่าอายุเพิ่นตอนที่เพิ่นเสียชีวิตนั่น53ปี
แม่น
2504เนาะ แม่นบ่ป้าแง้ม
04แม่น
2504คนตายไปแล้วไก่บ่ทันตายไก่เป็นเก้าคนตายเป็นศูนย์จั่งซี้ก็เป็นไปได้อยู่เดะเนาะป้าแง้มเนาะ
อืม แนวอันแต่ตายไปแล้วอยู่แต่ว่ามาฝันเห็นน่ะบ่ตายนะ
มาฝันเห็นบ่ตายป้าแง้มก็เลยคิดว่า
บ่ตาย เออได้อุ้ม
น่า
มา
จะบ่แม่น90จั่งซี้บ่ป้าแง้ม
แม่น อาจสิเป็น94
94
64 94 64
64 94โอ
อืม้
ค่ะค่ะค่ะ แสดงว่าติด64ไว้นำก็ได้เนาะให้หันหัวขึ้นหันหัวขึ้นอวยหัวขึ้นหัวลงนี่ล่ะเนาะป้าแง้มเนาะตัดเอาในนี้แต่ว่า90กันไว้ก็ดี
แม่น กันไว้ก็ดีละไก่เนาะ
เนาะ ค่ะเพราะว่าไก่จั่งใดจั่งมีไก่เนาะ
อืม อืม
แต่ว่าโตไก่นั่นมีเลือดนำบ่
นี่เลือด
โอ้มีเลือดติดไก่นำแต่ว่าไก่บ่ตาย
ไก่บ่ตาย
จักเลือดมาแต่ไสก็บ่รู้คือกัน
จักแล้วไก่จักเขาตีหัวหรือจังใดหรือเพิ่นตีก็บ่รู้
โอ้ค่ะค่ะ
แม่บ่เห็นเนาะ
บาดนี้ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่ป้าแง้มขี่ไปกับเพิ่นนี่เป็นรถคันใด
คันนั้นน่ะ963
เลขทะเบียน
ได้ตะแควนรถ
เลขทะเบียนรถที่ขี่ไปนี่963
อืม
โอ้ค่ะ963เนาะติดไว้ให้ FC ก่อนเลขทะเบียนรถ963เนาะ ทะเบียนรถก็สำคัญเด้เพราะว่าขี่พาเพิ่นไปแล้วเพิ่นไปตกรถเนาะก็ให้ FC พิจารณาเอามักตัวใด ชอบตัวใดก็เอาไปเป็นแนวทางบ่ว่าจะเป็นพ.ศ.เกิดเพิ่นหรือว่าอายุเพิ่น หรือว่าจะเป็นเลขที่ป้าแง้มตีให้เนาะ แต่ว่าส่วนโตป้าแง้มนี่มักตัวใดตัวเลขที่เว้ามาทั้งเบิดนี่
มา64แล้ว
มัก64โอ้
94
มัก64 94ก็แสดงว่าให้เน้น 64 94เลยเนาะค่ะค่ะ
จะตัดเอาอะไรนะฮะ
แต่ว่าส่วนมากคันฝันเห็นนี่ สิออกพ.ศ.เกิดเพิ่น
แม่น
ค่ะค่ะ
กำลังมาฝันเห็นหวดนี่
เพิ่นเสียชีวิตโดนแล้วบ่ป้าแย้ม
ก็โดนหลายปีเลยดิ
โอ้ถึง10ปีบ่
ยังสิถึง10ปีละ
โอ้ประมาณ10ปีเพิ่งฝันเห็นนี่ก็สำคัญอยู่เดะเนาะคุณป้าเนาะ
แม่น
ค่ะ บ่แน่เนาะบางเทื่อเพิ่นก็อาจจะบอกอิหยังเราสักอย่างหรือว่าเพิ่นอาจจะมาให้โชคเราก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่ามันสิปีใหม่สิเปลี่ยนพ.ศ.ใหม่เนาะคุณป้าเนาะ
แม่น อืม ให้โชคใครแน่นอน
อาจจะได้โชคเนาะค่ะโอ้ยให้
อืม
FC เฮามันๆนำป้าแง้มเนาะ คันโชคคันหมานนี่สิบ่ลืมป้าแง้มเลยล่ะเนาะคุณป้าเนาะจั่งใดก็ให้หมานนำกันค่ะสำหรับคลิปนี้
จ้า ให้มันหมานนี่
ค่ะก็ขอบคุณป้าแง้มที่ แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ FC ของเฮาคือเก่าเนาะคุณป้าเนาะขอบคุณค่ะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้าแง้มเนาะ06494 ค่ะ อายุสามีเพิ่น53ปีพ.ศ.เกิดนี่2504 เลขทะเบียนรถ963ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่2มกราคมพ.ศ. 2568 ค่ะ ฝันเห็นสามีที่เสียชีวิตไปโดนแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม10ปีได้เพิ่นว่าที่บ่ฝันเห็นพัดแต่เพิ่นตายไปเนาะก็ประมาณ10ปีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝันว่าซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ไปนำกันค่ะสามีหล่นเสียข้างทางว่าซั่นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็963เนาะตีตัวเลขจากความฝัน06494อายุสามี53ปีแต่ว่าป้าแง้มเพิ่นว่ามักจะมาพ.ศ.เกิดสามีเพิ่นเนาะเพราะว่าเคยฝันเห็นอยู่เทื่อหนึ่งว่าซั่นเลขก็ออกพ.ศ.เกิดของสามีเพิ่นจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของป้าแง้มค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญ เจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้าง แล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการปลุกเสกออกมานี่ สำหรับน้องช้าง นวดช้าง หรือเกี่ยวกับช้างนี่คือ จะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถวิธีไปบูชเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีเผิ้ง เผิ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวง เปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ